ฝึกใจให้มันได้ อย่าไปโทษกันว่าอันนี้ถูกหรืออันนั้นผิดคือกันกับพวกภาวนาว่ายุบหนอพองหนอนี่บ่ถูก พุทโธถูกสัมมาอรหังบ่ถูกพวกพุทโธก็ว่ายุบหนอพองหนอบ่ถูกอันนี้จึงถูก อันนั้นหลวงพ่อว่าพวกตาบอดเว้ากัน เป็นหยังจังตาบอดเว้ากันพระพุทธเจ้าตรัสว่ามีประตูอยู่สี่สิบประตูนี่เข้าประตูใดเข้าประตูใดก็ได้เข้าไปกับห้องเดียวกัน กิริยาของการบำเพ็ญสมถะนั่นนะ สิเบิ่งน้ำก็ได้เพิ่นว่าอาโปกสิณเบิ่งลมก็ได้ วาโยกสิณเบิ่งไฟก็ได้เตโชกสิณแม่นบ่ ระลึกถึงคุณพุทธเจ้าก็ได้เพิ่นว่าพุทธานุสติ คือเอาอันใดอันหนึ่งเป็นอารมณ์ พวกฤาษีขี้ไฟเขาก็ดังกองไฟขึ้นเขาก็เบิ่งไฟขึ้นเตโชกสิณก็เฮ็ดให้จิตร่วมเป็นสมาธิก็เป็นสมาธิคือกัน พวกเบิ่งน้ำคันเบิ่งน้ำจังซี่ก็เบิ่งสายน้ำเบิ่งนิ่งอยู่เป็นอารมณ์เดียวก็เป็นสมาธิได้ พวก เบิ่งลมหายใจเข้าออกเพิ่นว่า ไอ้ วายโยจังซี่ ก็ได้สำเร็จประโยชน์ได้คือกันคือร่วมเป็นสมาธิได้เพิ่นว่าสมถกรรมฐาน ฐานที่ตั้งแห่งใจ เอาอารมณ์เดียว คือยึดอารมณ์ใดอารมณ์เดียวบางคนก็เอาเอากระดูกมา พิจารณาร่างกายเนาะเอาธาตุใดธาตุหนึ่งคือธาตุดินเอากระดูกมาเบิ่งเบิ่งแต่กระดูกนะบ่ต้องคิดอีหยังหลายแต่ก็เบิ่งมันซื่อๆนี่ บ่ให้จิตออกไปแวบออกไปทางอื่นเบิ่งแต่กระดูกเบิ่งไปเบิ่งมาจิตมันนิ่งเขานิ่งเขาเป็นสมาธิเมื่อเป็นอุคณิกะหรืออุปจาระก็เห็นอุคนิมิตปฏิภาคนิมิตเห็นกระดูกเมื่อเห็นคนยางมายางมามันนอนแอบลงงามๆนะ ตายว่าท่านโดนกะ ขึ้นอืดขึ้นว่าท่านโดนกะเขียว หนังกะเขียวว่าท่านโดนหนังกะแตกออกแตกออกเขียวดำเมื่อนแล้วก็แตกออกน้ำเหลืองก็ไหลไหล แมงวันจังมาใส่ปิ๊บมาจับปับฉี่ใส่กับหนอนก็ยืบยับยืบยับยืบยับ อันนี้หลวงพ่อเว้าเรื่องการพัฒนาการของอุคนิมิตปฏิภาคนิมิต ว่าท่านโดนเหลือแต่กระดูก เมื่อเหลือแต่กระดูกว่าท่านโดนกระดูกก็คอยขาวจางเมื่อนดอกหายกลายเป็นดิน จิตก็ว่าง เป็นปฏิภาณนิมิตจบแล้ว อุคนิมิตคือเห็นพ่อเลื่อนล่าง ปฏิภาคนิมิต การพัฒนาไป คำว่าปฏิภาคคือพัฒนาไปสู่การแตกดับเมื่อแตกดับแล้วก็ ว่างปฏิภาณปฏิภาณขึ้น ปฏิภาณนิมิตอันนี้เป็นองค์ของฌานสมบูรณ์ มันมีอยู่สู่คนกันเฮาเฮ็ดนั่นนะอันนี้เขาเรียกว่าสมถกรรมฐานมันถือสู่คนนั่นแหละ ยุบหนอพองหนอก็ถือเบิ่งอาการเคลื่อนไหวของท้องของ อ่า สัมมาอรหังก็ถือเป็นคำบริกรรมพุทโธก็ถือเป็นคำบริกรรมเบิ่งลมหายใจซื่อๆบ่ว่าพุทโธก็ได้เบิ่งอาการเคลื่อนไหวของลม ตั้งแต่หลวงพ่อเบิ่งลมซื่อๆหลวงพ่อก็เป็นได้เลยนะ เบิ่งไฟก็ได้ มันเป็นได้ทุกอย่างธาตุสี่เนี่ย แต่ว่าฝึกใจของเฮาให้ตั้งมั่นเท่านั้นอันนี้เพิ่นว่าสมถกรรมฐานบ่มันกิเลสมันสิหมดดอกเฮ็ดให้กิเลสใหญ่กว่าเก่าอันเนี่ย ชัดเจนขึ้นกว่าเก่าต่อสู้กันหนักกว่าเก่า เอาเป็นเอาตายค่ะกว่าเก่า สมถะเนี่ยบ่ได้ปราบกิเลสได้ได้แค่กำลัง แต่ว่าเขาแน่แนวเขาสิมาหล่อเฮาหลายย่ายหลาย ฤทธิ์ต่างๆเช่นอภิญญาหก อืมแสดงฤทธิ์ได้ ระลึกชาติได้รู้จักความคิดของผู้อื่น หลายอย่างในอภิญญาหก คันผู้อินทรีย์อ่อนคือหมายความว่าสติอินทรีย์ปัญญาอินทรีย์อ่อนนะหลงอีกละ คือเทวทัตนะเล่าหลงจนว่าเล่าตกนรกคือกัน นั่นแหละเพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ยมันจึงต้องมี พื้นฐานให้มันมันจึงบ่เสื่อมความอยากมันจึงสิบ่เดินทางก่อน แล้วก็ต้องมีครูบาอาจารย์ประคับประคองอีกนี่ ประคับประคอง สมัยก่อนหลวงพ่อเจ็บเป็นบ้า ขนาดว่าเจ้าของเจ๊งนี่หลวงพ่อพานเสียไปแล้วบ่ อืมหลวงพ่อพานเสีย เมื่อพานเสียไปแล้วปุ๊บ บ้านนี่ตกมาอาทิตย์หลัง นิมิตนิมิตเนี่ยย่างอยู่ก็เห็นนอนก็เห็น นั่งบ่นั่งภาวนาก็เห็น เมื่อหนึ่ง เห็นนิมิตเขาขี่ขี่มอไซค์มาทั้งๆที่หลวงพ่อนั่งอยู่ในกุฏิเด้กุฏิในแอมอย่างดี แม้แต่เฮาเบิ่งตาเหนือยังบ่ทะลุเลย ขี่มอเตอร์ไซค์มาผู้มาจอดไอ้เจ้าซ้อนท้ายนี่จกปืนลูกซองออกหักโปก ตอนนั้นเป็นหยังคือบ่มีสติกับปัญญา ว่าเจ้าของอยู่ในกุฏิเขาอยู่นอกเป็นหยังคือเห็น จกลูกออกยัดใส่ปึ๊บ ง่ายกระดอขึ้นเดมาเลยอุปนิสัยของปุถุชนมันย่านตายเนาะโดดทีเดียว ตำฝาทั้งคุณหัวโน่ดีบ่จะว่าอันนี้ใกล้เป็นบ้าแล้วเด้นะแต่ว่ามันเป็นไร เออ มันต้องแก้ด้วยตนเองฟังหลวงพ่อที่ว่าเรื่องแก้ฟัง บ้านนี้พอตั้งหัวโน่เราได้สติขึ้นโอ้บ่ได้หรอกกูนี่เป็นบ้าแท้ว่าซั่นว่า เอากดลงบัดเอากดลงเข้าไปนั่งในกดพุทโธพุทโธพุทโธ บ่ได้พ่อพุทโธพ่อสองโธละ โพโลมาอีกปืนอันเก่านั่นน่ะว่ามันบ่แม่นนิมิตตัวนี้ว่าซั่น โดดบัดนี้มุ่งกดพันกันลงอุ่มลงเลย โอ้ บ้าแท้กูบัดนี้ ครูบาอาจารย์อยู่รอยเขตนี่ก็มี ตั้งสติได้ไหมเอากดขึ้น แล้วเรียบร้อยโอ้กูบ่ภาวนาดอกกูสินอนนอนหีจากมัน บ่ซั่นมันสิเฮ็ดให้กูเป็นบ้าแท้ๆนิมิตเนี่ยฮู้จักว่านิมิตอยู่ดิแต่ว่าตอนมันมาเฮาแห่งขาดสติมันลืมมันไวพึบเดียวแค่ลัดในมือเดียวไหมมันไว ความคิดเฮาซ้ำใดมันไวซ้ำใดอันนี้ก็ไวซ้ำนั้นเพราะมันเป็นขันธ์ นอนดีกว่าซั่นนอนกับนิสัยเนาะใส่หัวปั๊บกับพุทโธ หายใจเข้าเทีเดียวว่าท่านได้พุทโธละโคโลโคโลบัดนี้ยุคคือพุ่น งูเขียวตัวทอแขน โคโลโคโลโดดตามลงมาแล่นเข้ามาในกดเฮาพันกันเราเอาบัดนี้คุ้มสิจับหัวมัน บัดนี้มุ่งกดกันรวบกันลงอีก ปาดโธ หนีบ่ได้หนีก็หนีบ่ได้ สินอนหิจางมันก็บ่ได้ เออมันเอาแท้มันบุกเข้าเต็มที่แล้วบ้าก็บ้าเอา อ่าบัดนี้ตั้งสติได้สู้เด้บัดนี้บ่หนีแล้วบ่หนีบ่ถอยแล้ว ตั้งสติสู้ ตั้ง กับทวนมึงเอ๊ ตอนมันเป็นสมาธิน่ะนะสติเฮาส่ำใดสมาธิส่ำใดมันจึงเป็นว่าซั่นบัดนี้ปัญญามันเริ่ม มันเริ่มหาเหตุ ว่าเหตุอีหยังมันยังเกิดจังซี่ เพราะว่าเฮาหนีบ่ได้แล้ว บ้าก็ย่อมบ้า ทวนเบิ่งทวนเบิ่งกำหนดไปโอ้เพราะว่าสติหน่อยแวบเดียวเนี่ย พึบขึ้นมาเลย กำหนดลงปึ๊บดับ คอยผ่อนสติเกิดขึ้นพึบ โอ้มันเป็นจังซี่นี่เอง สมาธิมันหลายสติมันหน่อยมันเป็นช่องว่างแค่ แวบเดียวของม่านเดียวเดียวม่านเดียวเนี่ยมันมันบังกัน เกิดนิมิต บัดนี้เมื่อเฮาน้อมเข้ามา นิมิตดับ บัดนี้เอาไปเอามากันเฮานิ่ง เกิดมาดับเกิดมาดับเกิดโอ้ เป็นจังซี่นี่เอง มันผ่านเพราะว่าเฮาสู่คันว่าซั่นเนี่ยหลวงพ่อตายเป็นบ้าแล้ว ก็เลยผ่านตั้งแต่มื้อนั้นเรื่องนิมิตให้เกิดก็ได้บ่ให้เกิดก็ได้ นั่งอยู่จังซี่ลองเที่ยวอยากเที่ยวเล่นปึ๊บกำหนดปึ๊บเหาะไปนี้เลย เหาะไปพุ่นขวัญสิแจ้งจังกลับมา นิมิต เพิ่นว่าฤทธิ์ต่างๆนั่นมันเป็นขันธ์ ขันผู้ใดมาติดฤทธิ์นั่นน่ะขันว่าท่านได้เข้าสู่มรรคนั่นน่ะ ก็ติดอยู่ในขันธ์นั่นล่ะ ตายไปก็สู่พรหมโลก มันติดอยู่ในขันธ์ เพราะฉะนั้นขันธ์น่ะมันจึงครบทุกอย่าง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ขันธ์ทั้งห้านั่นน่ะมันครบ แต่มันสิหยาบหรือละเอียดปาณีตต่างกัน มนุษย์ก็ซ้ำนี่เทวดาก็ละเอียดพรหมก็ละเอียดไปอีกก็ขันธ์คือเก่าเพราะฉะนั้น การที่เฮาสิฝึกจิตของเฮาให้มันสูง ให้มันรู้สิ่งต่างๆอาศัยแต่สติปัฏฐานเท่านั้น บาดนี้เอาสงบบ่สงบก็สร้างบ่เสียดาย วุ่นวายก็สร้างสิตั้งใจเบิ่งขี้คร้านก็สร้างสิตั้งใจเบิ่ง มันเลยเป็นธรรมชาติ เป็นหน้าที่ นั่นล่ะเพิ่นจังว่าปฏิบัติธรรมบ่มันใส่สูทขาวสูทเหลืองเด้ปฏิบัติธรรมย่าย